สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด กมธ.พัฒนาการเมือง แนะครม.ทบทวนความจำเป็นออกกฎหมาย ควบคุม NGO หวั่นกระทบสิทธิเสรีภาพประชาชน วันที่ 9 มิถุนายน 2565 ที่รัฐสภา นายสุทธวรรณ สุบรรณ ณ อยุธยา สส.นครปฐม พรรคก้าวไกล ในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการ กมธ.การพัฒนาการเมือง การสื่อสารมวลชน และการมีส่วนร่วมของประชาชน สภาผู้แทนราษฎร แถลงว่าคณะกมธ.ได้พิจารณาเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติ พรบ.การดำเนินกิจกรรมขององค์กรไม่แสวงหากำไร โดยมีผู้แทนรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี ผู้แทนคณะกรรมการกฤษฎีกา ผู้แทนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มูลนิธินิติธรรมสิ่งแวดล้อม และตัวแทนขบวนการต่อต้านร่างกฎหมายทำลายการรวมกลุ่มของประชาชนเข้าร่วม ซึ่งตัวแทนขบวนการต่อต้านร่างกฎหมายดังกล่าว เรียกร้องให้คณะกมธ.ตรวจสอบกระบวนการออกร่างพรบ.การดำเนินกิจกรรมขององค์กรไม่แสวงหากำไรของรัฐบาลที่จะแทรกแซงสิทธิมนุษยชนพื้นฐาน คือการรวมกลุ่มของประชาชนทุกคนอย่างร้ายแรง และเป็นเครื่องมือในการปิดกั้นการมีส่วนร่วมของประชาชน และขอเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ตรวจสอบนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี ครม.ซึ่งมีอำนาจในการยกเลิกมติครม.ที่ให้ความเห็นชอบในหลักการต่อร่างพรบ.ดังกล่าวที่ละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์โดยทันทีและยุติการเสนอกฎหมายควบคุมเสรีภาพการรวมกลุ่มของประชาชนทุกฉบับ นางสาวสุทธวรรณกล่าวว่าจากการรับฟังความเห็นของผู้เข้าร่วมประชุมคณะกมธ.จึงมีข้อเสนอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำความเห็นของประชาชนและผู้ได้รับผลกระทบมาวิเคราะห์พร้อมเสนอแนะไปยังครม.ว่ามีความจำเป็นต้องมีการออกกฎหมายหรือควรยกเลิกตามข้อเสนอแนะของประชาชนหรือไม่เนื่องจากการเสนอร่างกฎหมายของกระทรวงพัฒนาสังคมเดิมนั้นมีเจตนารมณ์เพื่อส่งเสริมการรวมกลุ่มของประชาชนในการจัดตั้งองค์กรภาคประชาสังคมเพื่อการทำประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมโดยไม่แสวงหากำไรทั้งนี้คณะกมธ.จะติดตามกระบวนการพิจารณาร่างกฎหมายอย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้มีการออกกฎหมายที่กระทบสิทธิเสรีภาพในการดำเนินกิจกรรมขององค์กรภาคประชาสังคมจนเกินไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ